สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิวกระจับตัวนี้กัน ถ้าขึ้นหลุดพ้นเวลสามสิบห้าเนี่ยก็คือ จะลดความเร็วอัปเปอร์คัตอีกเจ็ดสิบแปดก็แปลงค่าหน่วยก็ประมาณ เกือบห้าร้อยทุกคนประมาณห้าร้อยลบอีกห้าร้อยนะ ก็จากเดิม หมื่นสองพัน เท่าไหร่ที่ตอนนี้ลด ลดเร็ว หมื่นสองพันสองร้อย บวกกับตัวนี้ก็เกือบ เกือบ หมื่นสามพัน ป่ะประมาณ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หมื่นสองพันเจ็ดร้อยได้ทุกคน อ่ะเดี๋ยวตั้งค่า ออฟไลน์ดูซิว่า มีใครจะต่อย ได้บ้าง ถ้าใช้ ความเร็วอยู่ที่ หมื่นสี่พันห้าร้อย นี่ก็ น่าจะต่อยไม่โดนนะทุกคน พอนี้น่าจะ ลบแม็กซ์สุดๆเลย แต่ในนี้มันไม่บอกไม่บวกเพิ่มนะทุกคน ก็ตีไป หมื่นสองพันเจ็ดร้อย อ่าก็มี ผู้แพ้หนึ่งคน แพ้โอ้โหสามยกหกสิบวินี่คือแพ้แบบเต็มคาราเบลเลยทุกคน กระจับอันนี้รวมกับฟันยาง ฟันยางนาโนแล้วก็ หมัดแย็บ ลดเร็วแบบเต็มคาราเบลแน่นอน เนี่ยทุกคนสังเกตเลยว่า มันต่อยไม่โดนเลย ความเร็วไม่ถึงก็ซวยแน่ๆ อย่างเหนือ นี่ขนาดใช้ทินิตี้นะทุกคนแต่รู้สึกความเร็วน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้ น่าจะไม่เกิน หมื่นสี่หกร้อยเจ็ดร้อยนะน่าจะหมื่นสี่ห้าร้อยถ้าต่อยเลยขนาดนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยยกแรกโอ้โหโดนหมัดเดียว พยายามมากอือหือ ยกแรกผ่านไป โดนแค่หมัดเดียว อืม ไม่เหนื่อยมากนะไงทุกคนต่อยตัวยากๆ ต่อยก็ไม่โดน เนี่ยทุกคนมันดูบัฟไม่ออกอันเนี้ยมันน่าจะซื่อบื้อมากเลย ติดบัฟความเจ็บปวดของแยบ ก็ยังจะต่อยฝั่งนั้น อือหือ แล้วโดน โดนเมกะด้วยนะ โอ้โห อย่างนี้จะไม่แพ้ได้ยังไง แม่ต่อยเล่นไม่โดนเลย <laughs> อันนี้ชัดเจน วืด เร็วไม่ถึงก็จะต่อยสภาพนี้เลยทุกคน ลบแบบแม็กเต็มที่เลย อือหือ โคตรฝืน ยกสองยังเอาไม่ลง ฝืนมาก อันสิ่งหนึ่งที่แปลกมากเลยทุกคนคือ ตัวผมเนี่ยคือน่าจะเย็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังจะเย็บ อันนี้ไม่รู้เพราะอะไร ซึ่งเย็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือถ้าเย็บมามันจะไม่โดนนะ น้อยมากที่จะโดนอืม เนี่ยหลบเย็บได้เกือบทุกหมัดเลย ไม่รู้จะเย็บทำไม ไม่เหนื่อยหรอกว่าทุกคนที่ชนะ เอ่อ สามนาทีหกสิบวิเนี่ย อื้อหือ เหนื่อยนะ เป็นผมผมไม่สู้ดีกว่าอืม ฝืนมาก เนี่ยแพ้แน่นอน เอาไม่ลงด้วย ตายไปสองยกแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าแพ้ ชัดเจน โดนลบความเร็วแบบเต็มคาราเบล อ่ะ มาดูตัวที่สอง ตัวที่สอง ชนะด้วย สามนาที เอ้ย สามยก หกสิบวิ แหม แต่ละคนนี่ต่อยยกสามกันทั้งนั้นเลย นี่ก็เหมือนกัน อื้อหือ แย็บมาทำเพื่อ จริงๆ แนะนำนะทุกคน ถ้าเล่น เอ่อ เจอพวกแย็บร้อยเนี่ย ไม่แนะนำให้แย็บเลยดีกว่า เสียเวลา อืมอืม ต่อยเนิร์ด อัพก็ไม่โดน แย็บก็ไม่โดน อืม น่าสงสาร อัพไม่โดนเลย โดนลดความเร็วแบบหนักสุดๆ นี่นะทุกคนกระจับ ที่หน้าปั้น แต่ถ้าเจอพวกความเร็วมาแมทก็ไม่ค่อยมีผลนะ อือหือยกแรกนี่แทบจะต่อยไม่โดนเลยมั้งเนี่ย อือหือดูดิ ดูเลือดตัวผมนี่เต็มคาราเบลเลย โอ้โห เอาแล้วโดนไปสองหมัด อื้อหือ ต่อยมาสองยกโดนสองหมัด น่าเห็นใจ เอ๊ะมันยับรัวเลยว่ะทุกคน อืม แล้วก็โดนไม่กาดด้วย เออแพ้ได้ไงวะตัวนี้ โห นี่เลือดแบบเต็ม steam อือหือ ทุกคนดู จบยกสอง เลือดยังไม่ลดเลย โอ้โห ชนะได้ไงวะ เดี๋ยวบอกนะชนะ ที เค โอ แน่นอน สภาพนี้ ดูมันสู้ไม่ไหวแล้วทุกคน มันกินช็อกโกแลตแล้วมันเย็บยาวเลย ดูมันดูมัน เนี่ย เย็บทั้งยกทุกคน รู้แล้วทำไมชนะ โอ้โห ชนะแบบ เกรียน เกรียนจริง อื้อหือ ชนะแบบทุเรศมาก เนี่ยมันรู้ เย็บร้อย เย็บไปโดน หลบทั้งเกม อย่างนี้ผมก็ไม่ออกหมัดอัพด้วย ถ้าเจอยับอย่างนี้ โอ้โห อืม แพ้แบบ ไม่รู้จะพูดยังไง เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณแกก็อย่าลืม ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะฮะ